สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 314 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด 40 รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการเลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เป็นพระหูยานนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่1นะคะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะ เหรียญหลวงปู่ดุลรายการที่2นะคะ น่าจะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ มีพัดยศด้านหลังแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2นะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ รายการที่3นะคะ เป็นเหรียญรุ่นรวยตลอดนะคะ พระหลวงพ่อสุริยันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่3นะคะ นี่นะคะ เป็นรายการที่3นะคะ ต่อไปรายการที่4นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ เนื้อโลหะองค์นี้รายการที่4นะคะ พระนางพญาองค์นี้เป็นรายการที่4ต่อไปรายการที่5นะคะ เป็นหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ รายการที่5นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรายการพิเศษนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่ 7 นะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่ 8 รุ่นดวงเศรษฐีนะคะ รายการที่ 9 นะคะ เหรียญเจริญพรบนนะคะ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะ รายการที่ 9 นะคะ องค์นี้ ต่อไปรายการที่ 10 นะคะ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ พระคุณแผนนะคะ เป็นรายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ เศรษฐี 99 รวยรวยรวยนะคะ องค์นี้รายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อยืนนะคะ ต่อโค้ดแจกหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ องค์นี้น้องไม่รู้จักชื่อนะคะ เป็นรายการที่ 15 ต่อไปรายการที่16นะคะ พระผงสุพรรณ รายการที่16นะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะ เป็นเหรียญอายุยืนนะคะ เหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีนะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ ปี 2517 รายการที่17นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จรายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่19นะคะ รายการที่20นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่20ต่อไปรายการที่21นะคะ เป็นพระปิดตา หลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่21นะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะ หลวงปู่ศรีนะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ ปี 2518 นครสวรรค์นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่22นะคะ ต่อไปรายการที่23นะคะ เหรียญหลวงพ่อยืนเหรียญแจกนะคะ เป็นเหรียญชุบทองนะคะ เป็นเหรียญชุบทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่23นะคะ ต่อไปรายการที่24นะคะ เป็นรูปภาพนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ด้านหลังนะคะมียันนะคะ เป็นรายการที่24นะคะ ต่อไปรายการที่25นะคะ รายการที่25เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะคะ เหรียญแปดเหลี่ยมยี่ก่อฮงนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่25นะคะ ต่อไปรายการที่26นะคะ เป็นเหรียญนาคปกนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ครบ8รอบ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ทรงเตารีดนะคะ เหรียญหล่อทรงเตารีดด้านหลังหนังสือนะคะ ด้านหลังตัวหนังสือแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ เหรียญชุบทองเหนือดวงนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้รายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญพันพันล้านนะคะ เหรียญรุ่นพันพันล้านนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้รายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นเหรียญทรงพัดยศนะคะ หลวงปู่ศิลาเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ องค์นี้รายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 32 รายการที่ 33 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวแตกลายงา รายการที่ 33 นะคะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ องค์นี้รายการที่ 33 ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เนื้อผิวแตกลายงาเหมือนกันนะคะ มีหลากหลายพิมพ์หลากหลายเนื้อนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 34 ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ พระสมเด็จน้องจะค่อยๆส่องให้ดูเนื้อกันเลยนะคะ รายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 38 นะคะ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จหลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่ 39 นะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 40 นะคะ หลวงพ่อทบ ก็ถ้าพี่ๆชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ